พระ ที่อยู่ในวัดอยากได้อะไร บวชมาก็อยากได้พัดยศ บวชมาก็อยากได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ เป็นเกียรติต่อชาติวงศ์ตระกูล ได้พัดยศมาทำยังไงครับเฉลิมฉลอง พัดยศกันจัดงานใหญ่โต ไอ้แทนที่จะลดกิเลสละกิเลส กลับเพิ่มกิเลสไปอีกครับคุณจะฉลองพัดยศเพื่อ คุณจะฉลองตำแหน่งเพื่อ เพื่อให้เห็นว่าฉันยิ่งใหญ่ เพื่อให้เห็นว่าชีวิตหนึ่งฉันได้เป็นเจ้าคณะแล้วนะฉันได้เป็นนู่นเป็นนี่แล้วล่ะ ไปยึดติดเลยครับ ยึดติดอะไรครับ ก็ยึดติดตำแหน่งไง หัวกันแต่งตั้งกันเองนะครับ ครับสวัสดีนะครับคุณสำนวนนะครับ เอ่อเสียงชัดเจนท่านมีท่านมีความคิดอะไรหรือจะอยากจะให้พูดเป็นอะไรพูดเอ่อท่านพิมพ์มาได้นะครับ คุณปิ่น ปิ่นหวายเหรอครับหรืออะไรผมมองไม่ชัดนะครับ คือ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า วงการเนี่ยมันเหมือนกันหมด ไม่ว่าไม่ว่าทางโลกทางธรรมเหมือนกันหมดเลย เห่อเหิมกันอยากจะได้ เห่อเหิมกันว่าเฮ้ยฉันเป็นมหาแล้วฉันเป็นนู่นเป็นนี่แล้วนะฉันได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนสมณศักดิ์นู่นนั่นนี่แล้วนะมันกลายเป็นอย่างนั้นไง พระที่วัดผมเหมือนกันต่อให้เป็นปาราชิกต่อให้ชาวบ้านติเตือนชาวบ้านไล่เฮ้ยนี่เด็กกู กูเป็นเจ้าคณะจังหวัดไอ้นี่มันเด็กกูกูตั้งขึ้นไปเป็นเอ่อตั้งขึ้นไปเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ ไม่ได้พิจารณาไม่สนเลย ไม่สนเลยว่า พอได้เป็นเจ้าคณะอำเภอทำยังไงเจ้าคณะตำบลทำยังไง ก็ ก็ใช้ตำแหน่งตัวเอง หัวคนของตัวเองคนของตัวเองทำผิดก็ไม่บอกไม่อะไรอย่างที่ผมบอกเคยมีวัดเนี่ยวัดที่เคยผมเคยบวช ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าอาวาส ที่เปลี่ยนเจ้าอาวาสเนี่ยปัญหามาจากอะไรครับปัญหามาจากเสพเมถุน ปัญหาพอเสพเมถุนแล้วเกิดอะไรขึ้นอาถูกย้ายวัดครับไม่ได้ถูกไล่ออกนะ ไม่ได้ถูกให้สึกนะ เพราะเป็นเด็กของเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอก็ย้ายไปเอ้ยแกไปอยู่นู่น วัดนี้อยู่อำเภอนี้เดี๋ยวแกย้ายไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะ แล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาก็เป็นเด็กของตัวเองแหละก็คัดเด็กของตัวเองขึ้นมา แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสแล้วสุดท้ายก็เหมือนกันเสพเมถุนคือ วุฒิภาวะไม่มีไอ้พวกบวชตั้งแต่เด็กเนี่ยตัวดีเลยบวชตั้งแต่เป็นเณรบวชตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยตัวดีเลยครับ เจอสาวมาไอ้นั่นหน่อยนึงไหลเลยครับไปตามเลยปรากฏว่า วัด วัดบ้านผมเนี่ย ด้วยความซวยครับตั้งแต่เด็กเราก็เจอ เจ้าอาวาส ที่ เอ่อที่เสพเมถุน พอมาอีกองค์นึงดูท่าทางว่าจะดีท่าทางว่าจะโอเคก็เสพเมถุนอีก คือคือขาดวุฒิภาวะการบวชนานไม่ได้หมายความว่ามันจะละกิเลสได้ เหมือนพระอะไรอีกรูปหนึ่งนะอันนั้นอยู่วัดนาป่าพงเป็นเป็นวัดเอ่อเป็นวัดเป็นพระปฏิบัติเลย ชื่อฮิโรชิหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ นั่นก็สึกออกไปเพราะมีเมีย คือคือปัญหาปัญหาโครงสร้างเนี่ย ไอ้พระผู้ใหญ่นี่แหละไอ้ไอ้เจ้าคณะทั้งหลายนี่แหละตัวดีคือจะเคลียร์ยังไง ประวัติที่ผ่านมาทั้งนั้นเลยครับมีระดับพระที่เป็นระดับปริญญาเก้ามีเมียมีกิ๊กมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็โกงเงินวัดอีกต่างหากร่วมกันโกงอีกฉ้อโกงอีก สารพัดสารเพเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไปเที่ยวบางคนก็คือไปเที่ยว เนี่ยจะควบคุมตรงนี้ยังไง จะใช้ระบบอะไรควบคุม หรือว่าต้องปล่อยไปแบบนี้ปล่อยไปแบบนี้ศรัทธาของ คน คนที่ไม่รู้นะศรัทธาของคนที่ไม่รู้โอ๊ยกูไม่เข้าวัดละ วัดแม่งมีแต่อารัชชีนู่นนั่นนี่เข้าวัดไปกูก็ต้องไปทำบุญนู่นนั่นนี่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะข้อเสียเกิดขึ้น อ่ะแล้วตรงนี้จะเคลียร์กันไงผมถามหน่อย ปัญหามันเกิดขึ้นจะจะเห็นจะจะ แล้วจะมีการคัดกรองกันยังไง จะต้องมีการวางรากกันยังไงรากฐานยังไงว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดคอรหานินทาจากญาติโยมจากฆราวาสเราต้องปฏิบัติตัว แล้วมันปฏิบัติตัวไหมล่ะ บางพวกนะผมไม่ได้เหมาหมดนะ พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ว่าไป เราไม่รู้หรอกเขาว่าอยู่ในกุฏิเป็นยังไงแต่ต่อหน้าญาติโยมเป็นอีกแบบนึงแต่ในกุฏิก็เป็นอีกแบบนึง เราก็ต้องมาว่ากันเราก็ต้องมาคุยกันนะครับ ว่าตกลงแล้วพื้นฐานจะต้องทำยังไง เราต้องให้พระกลับไปสู่ความบริสุทธิ์ดีไหม คือละกิเลสทุกอย่าง อัฐบริขารทั้งหลายเนี่ยก็เอาเท่าที่จำเป็น แล้วลองให้พระปฏิบัติแบบดิบๆดูซิเหมือนสมัยพระพุทธองค์อ่ะ หนึ่งความเป็นมนุษย์การยังชีพเหมือนกันครับต้องกินข้าว ถูกไหมครับต้องกินข้าวนะ กินข้าวเสร็จนะครับสวดมนต์อ่านหนังสือศึกษาธรรมะ ศึกษาธรรม อันนี้ก็ไปแบบนี้ แต่ไอความฟุ่มเฟือยอย่างอื่นรถประจำตำแหน่งนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆองค์แอร์อะไรต่างๆจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เท่ากับว่าบวชมาไม่ได้เกิดไม่ได้ละกิเลสเลย อยู่ในห้องแอร์ เข้าไปก็เปิดแอร์ เปิดแอร์เพื่ออะไรครับก็มันเย็นไงเปิดแอร์ แอร์เสียค่าน้ำค่าไฟไหมเสียครับเสียน้ำไหมไอเสียค่าไฟไหมเสีย ก็ไม่ได้ละเลิกกิเลสเลยครับบวชไปก็เพื่ออยู่ในกิเลส กูรักสบายอ่ะก็มันร้อนอ่ะ หลายคนมาเถียงเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันยุคนี้แล้วมันไม่เหมือนสมัยพระพุทธกาล สมัยพระพุทธกาลอากาศก็ร้อนครับ แต่ใช้วิธีอยู่ใต้ต้นไม้ อยู่อย่างสมถะอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว เพราะว่าตัวเองบวช บวช บวชนี้ไม่ได้ทำงานทำการนะครับศึกษาธรรมเพื่อให้ บรรลุเพื่อให้หลุดพ้น ทีนี้การที่จะหลุดพ้นได้ ก็ต้องภาคเพียรในการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับศึกษาธรรม แล้วใครเลี้ยงครับญาติโยมครับ ญาติโยมก็เอาเข้าไปถวายโดยอนุโมทนาว่าท่าน จะได้สำเร็จอรหันต์ท่านจะได้สำเร็จเป็นอริยะอะไรก็แล้วแต่ ญาติโยมก็ด้วยความศรัทธาก็เอาไปถวาย ถามว่าบรรลุที่ใคร บรรลุพระ ท่านบรรลุนะ แล้วเราบรรลุไหมเราไม่ได้บรรลุแต่เราโมทนาสาธุเราสนับสนุนเราสนับสนุนให้ท่านบรรลุ แต่ไอการบรรลุเนี่ยบรรลุหรือไม่บรรลุไม่รู้ แต่สุดท้ายคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูก็คือ ฆราวาส พุทธศาสนิกชนแต่พุทธศาสนิกชนสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับไม่มีปากไม่มีเสียงทั้งทั้งที่เป็นคนเลี้ยงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะ ไม่มีปากมีเสียงครับทำอะไรก็ไม่ได้ แล้ว แล้วเราจะทำยังไง เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง อันอันนี้คือเรื่องของสงฆ์นะเรื่องของคณะสงฆ์ที่ควรที่จะพิจารณาควรที่จะหาทางว่าเฮ้ย เพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมศรัทธาไปมากกว่านี้เราน่าจะมานั่งคุยกัน มานั่งเคลียร์กัน ตั้งสภาฆราวาสขึ้นมาก็ได้ให้ฆราวาสได้พิจารณา ได้ช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อให้พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในพระธรรมวินัยละเลิกกิเลส บางคนก็บอกเอ้ามันไม่มีแอร์ไม่ได้มันต้องอยู่แอร์ แล้วพระอริยะ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีแอร์แล้วท่านสำเร็จกันได้ยังไง ท่านเป็นเกจิท่านเป็นพระอริยสงฆ์ได้ไงอย่างหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ย ก็ไม่มีแอร์ แล้วหลวงปู่แหวนอยู่ได้ไงก็อยู่ในกุฏิเช่นเดียวกัน หรือ หลวงพ่อหลายๆรูปที่ท่านเป็นเกจิทั้งหลายนะ ท่านก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ ทำไมท่านอยู่ได้ สมัยก่อนนะนี่ผมพูดถึงสมัยก่อนนะ แล้วทำไมพระเดี๋ยวนี้มาอ้างว่าฉันต้องมีห้องแอร์ ฉันต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องอำนวยความสะดวกต้องมาหาฉันฉันไม่ได้ไปหา แต่สมัยพระพุทธกาลคือพระแต่ละรูปแต่ละองค์ ทำยังไงครับบำเพ็ญตนละเลิกกิเลสไม่ยึดติด มันร้อนกับไปอยู่ใต้ต้นไม้ อืมมันโอเคไง ถูกไหมครับมีอัฐบริขารแค่ไม่กี่อย่าง แล้วก็จารีตแสวงบุญไป ไปสอนชาวบ้านนู่นนั่นนี่แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ทำไม่เป็นครับ ก็อยู่ที่วัดมึงอยากได้บุญใช่ไหมมึงเข้ามาวัด เดี๋ยวกูจะสอนมึงหรือคือไม่ได้สอนหรอกเดี๋ยวกูจะให้มึง ทำบุญ เนี่ย และเป็นกันเนี่ยเอาเอาว่าเรามาคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเป็นกันเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้หมด อยากได้บุญก็ต้องเข้าวัดอยากฟังธรรมก็ต้องเข้าวัดไม่มีการจารีตไป ไม่มีการเดินทางไปนู่นนี่ ถ้าญาติโยมน้อยก็ไม่อยากไปสมัยพระพุทธองค์มีคนสองคนสามคนพระองค์ก็สอน แม้แต่คนเดียวพระองค์ยังสอนเลย นั่นคือการเผยแพร่ศาสนา แต่วันนี้มันไม่ใช่ไง พระธรรมของพระพุทธองค์จึงจางหายไปก็มีแต่คนรุ่นใหม่ มีแต่คนที่เขาศึกษาแล้วเขาก็มาพูดมาคุยกันในกลุ่มเด็กวัยรุ่นก็มีหลายคนนะที่ผมเห็นใน TikTok ใน ในโซเชียล เด็กหลายๆคนก็พยายามไอ้น้องหมวยชื่อหมวย ชื่อหมวยก็เออมาสอนธรรม หลายๆคนก็มาสอนธรรม มาบอกมาสอนกันเป็นการสอน แทนพระไปแล้วนะ พระกลับไม่มีความรู้เท่าเขา พระกลับไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับเกี่ยวกับจะต้องปฏิบัติยังไง นี่คือปัญหา แต่พอว่าญาติโยมมาสอนพอฆราวาสมาสอนให้ไม่ได้ เดี๋ยวผิดนู่นผิดนี่ สอนไม่ตรงตามพระไตรปิฎกนู่นนั่นนี่ พระไตรปิฎกก็พระไตรปิฎกสิ ก็สอนกันที่ความเข้าใจ ขั้นพื้นฐาน คุณอย่าเอาหลักการเลยครับถ้าหลักการนั้นนะมันเป็นหลักการแต่มันไม่สามารถเอาไปใช้จริงได้และทำให้เกิดความสับสน เหมือนเรื่องพระปริต เหมือนอรรถกถา เนี่ยจะเคลียร์ยังไง ชนกันไปหมดโยงกันไปหมด โยงกันไปแล้วก็มั่วมั่วแล้วก็เก็บไว้เออมันมั่ว เดี๋ยวมีเทวดาเดี๋ยวมีฤทธิ์เดี๋ยวมีนู่นนั่นนี่สารพัดสารเพแต่ก็เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เพราะอ้างว่านั่นคือพระพุทธเจ้า ผมถามหน่อยพระพุทธเจ้าพูดภาษาบาลีเหรอพระเจ้าพระพุทธเจ้าพูดภาษาสันสกฤตเหรอ ไม่ได้พูดภาษาสันสกฤตไม่ได้พูดภาษาบาลีเลย พระพุทธเจ้าพูดเป็นภาษาถิ่นถูกไหมครับอันนี้คือหลักการเรื่องผมผมยืนยันว่าตรงเนี้ย และหลายคนก็สรุปเหมือนกัน แม้กระทั่ง นะครับ พระโกษา โกษาจารย์ปประยุทธ์ประยุทโตท่านก็ยืนยันว่าภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาพระพุทธเจ้า อ่ะนี่คือการศึกษาแล้วนะครับ คุณธงชัยนะครับคุณธวัชชัยสวัสดีครับคุณวิภาพรสวัสดีครับ ครับ คือคือผมเลยเป็นคนที่แบบดูเหมือนขวานผ่าซากอะดูเหมือนกับ เออไอ้หนุ่มมึงจะไปว่าพระมึงจะไปวิพากษ์วิจารณ์มึงนี่ มึงเนี่ยจะบาปหนานะคือคือผมยอมบาปนะ ผมยอมบาปถ้าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันไปทำลาย ผมยอมบาปเลยนะถ้ามันไปทำลาย แต่ท่านลองคิดดูสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมกำลัง เตือนสติให้ท่านตั้งสติ เพราะผมมาอยู่นอกกระดานท่านน่ะอยู่ในกระดาน ผมดูท่าน อยู่ในสายตา แต่ท่านไม่ได้ดูผมนะ ท่านคิดว่าผมวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าพื้นฐานที่ฆราวาสมองไปที่วัดเนี่ยสภาพเป็นแบบนั้น การสอนยังไม่ได้ พอญาติโยมมาสอนก็มาทะเลาะกันอีก เห็นต่างกันอีกแล้วก็มีการฟ้องร้องกันอีก ก็ยิ่งทำให้คนเบื่อหน่ายแม้กระทั่งผมเชื่อมั่นว่าคนตื่นธรรมเองก็เริ่มเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายมันอะไรกันนักกันหนาวะ ไอ้แค่นี้ก็ฟ้องไอ้นี้ก็ฟ้องอันฟ้อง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 กันไปหมดคืออะไรอะ ทำไมถึงไม่ ทำไมถึงไม่เอาจริยธรรมมาใช้บ้าง เอาคุณธรรมมาใช้เอาการปล่อยวางมาใช้เอาการเสียสละมาบ้าง ลดความเห็นแก่ตัวลดอัตตาตัวเองบ้างได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ แล้วก็ต่างคนต่างไม่พูดว่าอันไหนถูกอันไหนผิดกูไม่สนใจอ่ะก็ไปคนละทางท่านนี้ก็ว่าไปแบบนี้อันนี้ก็ว่าไปแบบนี้ ไปคนละทางเลย สรุปรวมกันเนี่ยมีผมเห็นแต่มหาวัฒนา ที่ท่านพยายามพูดถึงประเด็นแล้วเอาประเด็นมาพูด เออประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเรื่องนี้ มันอาจจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกันก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าอย่างน้อยท่านก็ได้อธิบายอะ อธิบายว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะจริงๆผม character เนี่ยถ้าถามว่าพระณปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ผมศรัทธาหรือยัง ผมยังไม่ได้ศรัทธา ท่านไหนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือคืออ่าฟังฟังได้ แต่ไม่แต่ที่อยู่ในใจผมก็คือหลวงพ่อพระพุทธทาสเนาะหลวงพ่อชาอันนี้คือโคตรอยู่ในใจผมเลยคือคือทำให้ผมมาแบบกล้าที่จะพูดกล้าที่จะนำเสนอเรื่องนี้ เพราะท่านพระพุทธทาสท่านเล่นกับอะไรท่านเล่นกับระบบเลยนะ แล้วท่านโดนกล่าวหาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์อภิธรรม โอ้โหโดนเละเลยครับท่านบอกว่าเอาอภิธรรมเอาไปทิ้งทะเล ไม่เอาอภิธรรมไม่เอา อภิธรรมมันมัน มันมันเยอะแล้วมันหลายเรื่อง เอาพุทธันตะเอาอะไรมาผสมมั่วไปหมดไม่ใช่แก่นของพระพุทธศาสนาเลยแต่เอามาโยงกันรับมาได้ยังไง เอามาจากศรีลังกาศรีลังกาก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วไทยก็เอามาเปลี่ยนอีกทีนึงเรารับมาจากศรีลังกานะ แล้วเราก็เอาวัฒนธรรมเอาประเพณีเอาจารีตของเราเสริมเข้าไปอีก มันจนมั่วจนนัวกันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงเป็นพุทธหรือเป็นพราหมณ์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยพระเป็นเจ้าพิธีกรรม เมื่อก่อนเป็นพราหมณ์แต่ตอนนี้พระมาแทนเป็นพิธีกรรมแทน มันเลยทำให้ ผมจะใช้คำว่ารู้สึกหดหู่รู้สึกสับสนรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะเคลียร์เรื่องแก่นแท้ของพุทธองค์ได้ยังไงวะ คือผมว่ามันผมนั่งคิดทุกวันนะ เพราะการที่เราเดินแบบนี้เราเจอแบบนี้มันเจอกับ เจอกับคนที่ ที่อวดเก่งกันหมดเลย กูจะเอาหลักนี้กูจะเอาหลักนี้ไปหมดเลย แต่ไม่ไม่มองถึงไม่ได้มองถึงเหตุและผลที่ที่เราควรจะทำยังไงไม่ได้มองถึงพระพุทธองค์นะครับนะครับ เอ่อคุณนี่เอ่อของแท้คือหนุ่มโคราชอ๋อขอบคุณนะครับคุณอะไรนะครับ เอ่อจากสปป.ลาวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะฮะผมอ่านนิดนึง เอ่อครับ ผมชอบพี่หนุ่มนะครับที่สุดโอ้ขอบคุณมากคุณอะไรนะครับเนี่ยพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยผมหน่อยคุณสิอะไรนะครับขอบคุณมากนะครับคือ คือตัวผมอะผมผมเป็นคนที่ ผมพูดอะไร เหมือนเถนตรงนะไม่ค่อยไม่ค่อยเกรงใจใครผมจะเป็นอย่างนั้นแหละคืออันไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดี อันไหนโอเคก็โอเคอ่ะจริงๆครับผมบางทีบางทีผมถ้าผมรับไม่ได้ผมก็จะหยุดผมก็จะนิ่งไป อย่างเงี้ยผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าอันไหนไม่ถูกจริงๆผมวิพากษ์วิจารณ์เลยแม้กระทั่งเป็นพวกเดียวกันผมก็วิพากษ์วิจารณ์นะ เพราะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยทำไม่ถูกอย่างเงี้ยไม่สมควรทำ เราก็ต้องแนะนำได้ครับที่เราพูดเนี่ยเราพูดด้วยหวังดี ไม่ใช่พูดเพื่อทำลายอย่างกรณีที่ผมพูดเหมือนกัน เราทำไมไม่เอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ผมสงสารเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกอะ พระพุทธเจ้า อยู่ในกุฏิ ที่ทำด้วยดินทำด้วยหญ้า อยู่ในกุฏินะครับทำด้วยไม้ไผ่ แต่วันนี้อยู่ตึกกัน อยู่ตึกมันก็สบายไงครับกันกัน กันฝนกันพายุกันอะไรได้หมดอยู่อย่างสบายครับกันแดดแดดร้อนก็เปิดแอร์ แต่สมัยพระพุทธองค์อะ อยู่กลางดินกินกลางทรายเนาะต้องใช้แบบนั้นคำว่าอย่างนั้นเลย ไม่ได้ว่าสะดวกสบายทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับไม่ใช่นะก็สมถะอยู่อย่างสมถะอยู่อย่างปล่อยวางซึ่งเป็นพระที่แท้จริง เราสืบทอดพระพุทธศาสนามาจากพระพุทธองค์นะ ไม่ได้สืบทอดมาจาก คนไทย ไม่ได้สืบทอดมาจาก องค์ใดองค์หนึ่งในประเทศนี้ สวัสดีครับนะครับ <coughs> ผม ผมเลย ผมเลยอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปถึงพระพุทธองค์ ย้อนกลับไปถึงสมัยพระพุทธองค์ท่านลองคิดดูนะอันนี้ผมขอพูดไปยังพระเลย ท่านลองคิดดูมันจะเพอร์เฟกต์ขนาดไหนถ้าท่านอยู่อย่างสมถะ สมถะเนี่ยมันทำให้เกิดความศรัทธาโหพระท่าน ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเลย ให้ละเลิกกิเลสท่านก็ละเลิกกิเลสเว้ยโหเจ๋งพระรูปนี้ท่านโอเคเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่นเกิดความรู้สึกแล้วนะ เมื่อเปรียบเทียบกับพระนั่งรถเบนซ์ นั่งรถยนต์แตกต่างกันเลยนะ ความศรัทธานี่โอ้โหท่านก็แม่ เล่นซะเบนซ์เลย เราก็เอาข้าวไปถวาย ไอเราก็ไม่มีจะกินแต่เราก็อุตส่าห์ถวายแต่ท่านโอ้โหเล่นแบบนั้นเลยเหรอท่านเล่น ไอโฟน เลยเหรอท่านเล่นแบบ เหลือกินเหลือใช้เลยเหรอพระจริงๆเป็นผู้แบ่งปัน จริงก็เป็นผู้แบ่งปันด้วยก็อย่างที่บอกว่าสมถะสมถะก็คือใช้เท่าที่ใช้ ก็อย่างที่ผมบอกบางที ไอโฟน สิบห้า ไอโฟน สิบเจ็ด มีรถประจำตำแหน่งผมไปเห็นวัดหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าวัดอะไรเจ้าอาวาสขี่เบนซ์มา ขับเบนซ์มามีคนขับแล้วท่านลงลงเสร็จมีพระมาล้างเท้าให้ เช็ดเท้าเช็ดอะไรให้เตรียมอาสนะเตรียมอะไรอย่างดียิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอีก เราเป็นไปได้กันขนาดนั้นนะ เรายกกันได้ขนาดนั้นเลยนะ มันกลายเป็นอะไรครับพระพุทธองค์เนี่ยเวลาจะ เวลาจะไปไหนพระองค์ก็เสด็จราชดำเนินเอ่อเสด็จไป ไปถามภิกษุกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ก็คือเดินไป ทักทายเวลาจะไปไหนพระพุทธองค์ทำยังไงครับ เดิน เดินทั้งนั้นไม่นั่งรถม้าไม่อะไรเลยคือใช้วิธีเดินอย่างเดียว จนพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา ออกสอนชาวบ้านญาติโยมเดินตามทุ่งตามหนอง เดินด้วยเท้าเปล่า สมถะขนาดนั้นนะ คนก็เลยศรัทธาพระองค์ไง เราจึงศรัทธาพระองค์ก็เพราะสามารถสามารถ ความสามารถของพระองค์ที่พระองค์สามารถที่จะลดละกิเลสส่วนตัวได้นั่นคือลูกกษัตริย์นะ จริงๆก็ไม่เชิงลูกกษัตริย์หรอกแต่ว่าเอาแหละก็คือ สักยะเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง จริงๆแล้วเขามองว่า เมืองกบิลพัสเนี่ย เป็นเมืองที่เป็นแขวงเมืองเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง มีราชกุมารชื่อสิทธัตถะเรียกว่าราชกุมารไม่ใช่พระโอรสนะ เป็นราชกุมารนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ พระพุทธองค์นี่ เอ่อเป็นเป็นเมืองใหญ่เหรอเมืองกบิลพัสเมืองกบิลพัสเป็นเมืองเล็กๆนะ ไม่ใช่เมืองใหญ่โตแต่ก็ทำให้อยู่สบาย ก็อยู่หรูดูแพงนั่นแหละครับถึงจะเป็นเมืองเล็กๆก็แล้วแต่ เทียบไม่ได้กับเมืองมคธนะของพระเจ้าพิมพิสารนะนี่คือคนละ คนละคนละเกรดเลยเมืองเมืองมคธนี่คือยิ่งใหญ่อลังการแผ่นดินนะแต่เมืองกบิลพัสเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง นะครับแขวงหนึ่งด้วยซ้ำไปเป็นเหมือนกิ่งอำเภอทำนองนั้นน่ะนั่นนั่นคือในสมัยพระพุทธองค์ เวลาเราพูดอ่ะเวลาเวลาการแต่งเรื่องหรือสร้างเรื่องขึ้นมาสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ดูอัศจรรย์ มันก็เหมือนเล่านิทานนะครับถ้าบอกว่าแค่บาทเดียวอ่ะมันมันน้อยอ่ะมันต้องบอกห้าร้อยหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันถึงจะอู้หูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเหมือนกันลากเกวียนห้าเล่ม โอ้โหแค่ห้าเล่มเองจิบจิบ แต่เพื่อให้เกิดบทอัศจรรย์ห้าร้อยเล่ม เวลาพูดเรื่องอะไรมันต้องโอเวอร์เอาไว้ก่อนแม้กระทั่งปัจจุบันเราก็ต้องพูดโอเวอร์ไว้ก่อนในการเขียนพระไตรปิฎกก็จึงโอเวอร์ตามไง มันก็มีบทอัศจรรย์เกิดขึ้นไงสำหรับผมผมคิดอย่างนั้นจริงๆทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น ผมไปเทียบ พระพุทธองค์ให้เห็น พระองค์จะมีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์ผมไม่รู้นะพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์ แต่พระพุทธเจ้าเสด็จพระราชดำเนิน เดินไปทุกที่ ให้ทุกคนเห็นว่าฉันก็เดินเหมือนแกฉันไม่ได้เหาะไปหรอก ฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นมนุษย์ที่รู้และเข้าใจธรรมชาติมากที่สุดและเอาหลักธรรมชาติมาสั่งสอนทุกคน สำหรับผมคือแบบนั้น ในสายตาผมพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ผมศรัทธามากเพราะอะไรครับ พระองค์สมถะไง พระองค์ปล่อยวาง ละกิเลส แล้วแล้วเราเห็นโอ้โหทำไมพระองค์ต้องทำขนาดนี้ บำเพ็ญกว่าจะได้ กว่าจะสำเร็จอรหันต์ทดลองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนักทดลองพระพุทธเจ้าเป็นนักทดลองทดลองทำแบบนี้อ้าวไปตรงนี้ไม่ได้ไปละไม่สุด ไปตรงนี้ไม่เห็นไปตรงนี้ก็ไม่เห็นกี่ครั้งอะครับหกปี ที่กว่าจะสำเร็จอรหันต์ ทดลองอดอาหาร กินแต่ขี้นกกินแต่อะไรกินแต่ขี้งัวคือขนาดนั้นน่ะ พระองค์ทรงเสียสละอย่างมากนะเมื่อเทียบกับพระปัจจุบันนี้นะ ไม่ได้ขี้ตีนครับต้องบอกอย่างนั้นไม่ได้เสี้ยวขี้ตีนพระพุทธองค์เลย ในความอดทนในความบากบั่นของพระองค์ที่พยายามที่จะค้นหาความจริง นี่คือให้เห็นแต่ปัจจุบันนี้หาข้ออ้างเอ้ยพระมันต้องอยู่แบบนี้สิมึงจะให้พระดีมากไปกว่านี้ได้ยังไงก็บวชเพื่อละกิเลสไหมล่ะ ถ้าบวชเพื่อละกิเลสก็สำนึกตัวเองสำเนียกตัวเองว่าคุณเป็นพระคุณขอทานข้าวญาติโยมกิน คุณขอทานข้าวญาติโยมกินนะ ญาติโยมหาเช้ากินค่ำ ยายบางคนนะครับไม่มีไม่มีเงินไม่มีอะไรแต่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาใส่บาตรทุกวัน